Kia ora สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคิวของโครงการ Working Holiday Visa ค่ะ เป็นโครงการที่ได้รับความสนใจจากเยาวชนไทยเลยนะคะ เป็นโครงการที่มีความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลนิวซีแลนด์ค่ะ ให้เยาวชนไทยนะคะ หนึ่งร้อย คนต่อ หนึ่ง ปีนะคะ ต่อปีนะคะ เข้าไปนิวซีแลนด์ค่ะ เพื่อไปทำงานได้ชั่วคราว ไปเรียนระยะสั้น ไปเรียนรู้ประสบการณ์นะคะ หรือไปเรียนรู้วัฒนธรรมนะคะ ได้ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ที่นิวซีแลนด์ค่ะ Working Holiday Visa ให้เยาวชนไทย หนึ่งร้อย คนต่อปี เข้าไปในนิวซีแลนด์ใช้ชีวิตในนิวซีแลนด์ได้ หนึ่ง ปีเต็มๆค่ะ นับตั้งแต่วันเข้าประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ การเดินทางนะคะ สามารถเดินทางเข้าออกประเทศนิวซีแลนด์และไทยได้ตลอดเวลาด้วยค่ะ ในระยะเวลา หนึ่ง ปีนั้น เยาวชนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เรียนระยะสั้น สามารถลงเรียนได้นะคะ เป็นระยะเวลาไม่เกิน หก เดือนค่ะ แล้วก็สามารถทำงานได้ค่ะ ทำงานได้ทุกงานที่เราสมัครได้ค่ะ สามารถทำงานได้เลยค่ะ เพื่อหาประสบการณ์นะคะ แล้วก็ได้เงินตามกฎหมายด้วยค่ะ นักเรียนสามารถทำงานได้ทั้งปีก็ได้นะคะ จะไม่ลงเรียนเลยนะคะ จะไม่เที่ยวนะคะ จะทำงานได้ทั้งปีนะคะ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีได้หมดเลยนะคะ โครงการนี้ดีมากๆตรงที่ว่าไม่มีค่าโครงการด้วยค่ะ สิ่งที่นักเรียนจ่ายนะคะ ก็จะเป็นค่าสอบภาษาอังกฤษ ค่าเครื่องบิน แล้วก็ค่าวีซ่าเท่านั้นเองเลยค่ะ เมื่อได้วีซ่าแล้วก็เตรียมตัวแพ็คกระเป๋าบินไปได้เลย โดยที่ไม่มีค่าโครงการใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ถ้าคนที่โรงเรียนนะคะ ก็จะมีค่าเหรียญเท่านั้นเองค่ะ นอกนั้นจริงๆแล้วคือไม่มีค่าโครงการเรียกว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆ สนับสนุนให้เยาวชนนะคะ ได้เดินทางไปใช้ชีวิตมีแล้วก็มีประสบการณ์ในต่างประเทศค่ะ คุณสมบัติของคนที่จะขอ Working Holiday Visa นะคะ หนึ่ง เป็นบุคคลสัญชาติไทยค่ะ สอง มีอายุระหว่าง สิบแปด ปีถึง สามสิบ ปีค่ะ สาม ต้องเรียนจบปริญญาตรีแล้วนะคะ สี่ มีผลภาษาอังกฤษ ไอเอลส์ นะคะ สี่จุดห้า ค่ะ ห้า มีเงินนะคะที่สามารถโชว์สถานะทางการเงินได้นะคะ เจ็ดพัน เหรียญนิวซีแลนด์ค่ะ หก เป็นผู้มีสุขภาพดีค่ะ และ เจ็ด เงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเดินทางคนเดียวนะคะ ไม่สามารถมีผู้ติดตามได้ค่ะ ผู้ที่สนใจ Working Holiday Visa จะต้องติดตามข่าวสารดูวันกดโควต้าของแต่ละปีดีๆนะคะ ว่ากดวันไหนค่ะ ส่วนใหญ่มักจะเต็มภายใน ห้า นาทีแรกค่ะ เพราะว่ารับแค่ หนึ่งร้อย คนต่อปีค่ะ เอกสารที่ต้องเตรียมนะคะในวันกดโควต้านะคะ มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาพาสปอร์ต ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลค่ะ ถ้ามีหลักฐานการศึกษา หลักฐานการเงิน หลักฐานทักษะทางภาษาอังกฤษ และแผนการเดินทางค่ะ หรือ Statement of Purpose เตรียมให้พร้อมค่ะ ก่อนวันที่จะกดโควต้าค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าชื่อพี่เมย์นะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาอาบอกเล่าประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับการไป Working and Holiday ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ให้น้องๆฟังเนาะเผื่อคนไหนที่ถือวีซ่าไว้แล้ว หรือว่ากำลังตัดสินใจจะยื่นวีซ่าในปีนี้นะคะ จะได้พอมีทางในการ คิดตัดสินใจว่าเราอยากจะทำงานแบบไหนบ้างนะคะ ซึ่งในส่วนของพี่นะคะ พี่จะทำงานโดยส่วนใหญ่ทำอยู่ในโรงแพ็คซึ่งพี่อะค่ะได้ทำงานอยู่ที่โรงแพ็คชื่อว่า Gourmet Blueberry Pack House นะคะ ซึ่งอยู่แถว Hastings เนาะ งาน Blueberry Pack เนี่ยก็จะมีอยู่ตลอดที่จริงอะค่ะในตัว pack house เองนะคะ เขาจะมีตัวทั้งผักแล้วก็ทั้งผลไม้นะอยู่ในที่แพ็คที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นจริงๆอะค่ะก็คือมีงานตลอดทั้งปีเนาะคือน้องๆสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บได้นะคะ แล้วก็พี่ยังมีโอกาสได้ไปแพ็คผลไม้นะคะ ก็คือจะมีตัวกีวีซึ่งตอนนั้นนะคะพี่ไปแพ็คอยู่ที่เตปุเก้ก็อยู่เกาะเหนือเหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าน้องๆคนไหนสนใจงานแพ็คผลไม้แถบๆนี้นะคะ ก็จะบอกว่าครั้งก่อนเนี่ยเกาะใต้ก็มีผลไม้ต่างชนิดกันนะคะ ศึกษากันดูก่อนนะว่าช่วงไหนอะไรที่จะออกในฤดูกาลไหนประมาณนี้นะคะ เพราะว่างาน pack house อะค่ะต้องการคนตลอดเนาะ หลังจากที่พี่ทำงานเกาะเหนือเสร็จนะคะ พี่ก็ตัดสินใจย้ายลงมาที่เกาะใต้ แล้วพี่ก็โชคดีได้ไปทำงานแถวแถวเนลสันนะคะ ซึ่งจะอยู่แบบแถบบนหน่อยนะคะ ถ้าใครนึกถึงไครสต์เชิร์ชก็จะอยู่บนไครสต์เชิร์ชขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งพี่ก็ได้มีโอกาสไปแพ็คผักเนาะเพราะพี่มองว่างานแพ็คอะค่ะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะได้เงินเยอะ แล้วก็ชั่วโมงทำงานจะยาวนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเวลาที่มัน busy มากๆเนี่ยบางทีเราก็ทำงานแบบ แปด ชั่วโมงไปเลยนะคะ ทั้งวันแล้วก็ทำไปเลย ห้า วันเต็มๆ หรือว่าช่วงบางทีพวกพวกคริสต์มาสอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างคริสต์มาสมันก็เป็นช่วงหน้าร้อนเนาะงานก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงเนี่ยค่ะถ้าน้องคนไหนสนใจนะคะ หรือว่ากำลังตัดสินใจว่าจะไปที่นิวซีแลนด์ดีไหมนะคะ หรือว่าจะมีงานหรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะคะ ยิ่งเรามี connection เยอะๆ หรือว่า สามารถหางานได้ทางอินเทอร์เน็ตก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีกับการไปนิวซีแลนด์นะคะ สวัสดีค่ะ
Working Holiday Visa ถือเป็นโอกาสของเยาวชนไทยนะคะ ที่จะได้เดินทางไปนิวซีแลนด์ในการไปทำงาน ในการไปเรียนระยะสั้นหรือหาประสบการณ์เรียนรู้วัฒนธรรมของนิวซีแลนด์ค่ะ เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามเพจ New Zealand Center นะคะ เราจะประกาศวันกดโควต้าค่ะ ประชาสัมพันธ์เผื่อทุกคนนะคะ ที่ต้องการเตรียมตัวกดโควต้าในแต่ละปีค่ะ และปีนี้ก็มีค่ะ รอติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ